เข้มคะวันนี้แบบวงการบันเทิงจะ
เราสูญเสีย
สูญเสีย
เราเคย
อาแอ๊ดสมบัติ
คุณเอ่อ คุณอาแอ๊ดถือว่าเป็นปูชนียบุคคล เข้ม คือคือจริงๆเข้มก็เคยเจอในค่ายละครโคลิเซียมครับ
เป็นอ่ะ
ครับ
ซึ่งเข้ม เข้มมาเล่นละครเรื่องเผาขน ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่คุณอาเคยเล่นมาก่อน
ได้เล่นไว้
ก็คือเข้มเป็นในเวอร์ชันละคร
ใช่ครับ ใช่ครับ มาเจอเข้มใน
ค่ะ
ในเวอร์ชันละคร
ค่ะส่วนตัวก่อนหน้านี้เราตั้งแต่สมัยเด็กๆเราได้ติดตามผลงานอาแอ๊ด
ผลงานที่จดจำ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะได้ฟังจากคุณตา
ค่ะ
คุณตากับ กับอาจารย์ยอด <chuckles> เล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีคุณตาคุณยายเล่าให้ฟังว่าอาแอ๊ดมีความเท่ มีความเป็น เอ่อ พระเอกตลอดกาลยังไงเวลาเขาอยู่
ค่ะ
แล้วก็จะได้ยินเรื่องของอาแอ๊ดเนี่ยในกอง กองละครของโคลิเซียมเนี่ยบ่อยมากๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วได้มีโอกาสพูดคุย เพราะว่าเราได้เล่นในเวอร์ชันละครเนี่ย เขาได้มีให้พงให้พร หรือได้ให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับถ่ายทอดเรื่องการแสดงบ้างไหม?
ช่วงนั้นก็จะมีคุณอาให้พรครับให้พรแล้วก็ฝากเหมือนเหมือนกับฝากละคร
เหรอ เป็นอะไรยังไงบอกได้ไหม?
ฝาก ฝากใน ในภาพของ เอ่อ เผาขนให้เราดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
คุณอาก็อวยพรด้วย
เรื่องนี้มันดังมากเลยนะตอน
อวยพรไว้
มันเหมือนเป็นทำให้เราแจ้งเกิดด้วย
ที่เรา เออ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งละครที่ ที่ทำให้คนรู้จักเราเพิ่มมากขึ้น ก็ดีใจครับ ดีใจแล้วก็รู้สึก เอ่อ เสียใจกับครอบครัวของคุณอาด้วยครับ
อืม พอทราบข่าวตกใจขนาดไหน เพราะว่าเราเคยสวมบท หรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นบทนั้น
ก็ ตกใจ ผม ผมเชื่อว่า เอ่อ หลายๆคนก็ ก็คงจะเสียใจกับ กับ กับการจากไปของคุณอา เพราะว่าคุณอาก็ถือว่าเป็นพระเอกที่อยู่ในใจหลายๆคนเลยครับ
อืม
ค่ะ
มีคำพูดเอาไว้อะไรให้กับคุณอา หรือแสดงความเสียใจกับครอบครัวไหมครับ สำหรับตัวเข้มเองในฐานะนักแสดงรุ่นใหม่
เอ่อ เข้มก็อยากจะขอแสดงความเสียใจนะครับผมกับครอบครัวของคุณอาแอ๊ดนะครับผม แล้วก็ขอให้คุณอานะครับไปสู่ เอ่อ ภพภูมิที่ดีครับ
เข้มคะเรามีแนวทางมีหลักการต้นแบบที่ที่แบบเห็นอาแอดแล้วรู้สึกอาจจะเป็นเรื่องการทำงานการมาเรื่องแบบว่าการท่องบทอะไรเงี้ยมีแบบเป็นแนวทาง
ต้นแบบ
จะเป็นส่วนใหญ่ที่เราได้รับฟังมาก็จะเป็นการใช้ชีวิตใน ในกองถ่ายเวลาที่เราให้คิวใครให้คิวละครเราก็อยู่
ค่ะ
อยู่ในกองละครทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นการ เอ่อ การใช้ชีวิตมากกว่า ที่ ที่เราได้ยินมาที่เราได้สัมผัสจาก
ค่ะ
จาก เอ่อ หลายๆคนได้พูดถึงท่านนะครับ
อืม
อ่ะเข้มขออนุญาตถามถึงเรื่อง
ขออีก
อันนี้ก็อีกข้อหนึ่งสอง
ที่
อีกสองคำ
ข้อสองข้อ
อ่ะที่เรื่องที่เราต้องบินโดดไปหาพี่ไข่ที่
มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราครับ?
นครเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ถึงนคร คือจริงๆเข้ม เข้มตั้งใจจะลงไปอยู่แล้วคือณวันนั้นเนี่ยเข้มมีไปวางศิลาฤกษ์กับ
อืม
กับพี่ท็อปพี่ไทยอยู่แล้ว แล้วก็ทางพี่หนิงก็อยากจะไปบวงสรวงที่ใต้ก็เป็น เป็นจังหวะที่ดี แล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีเหตุการณ์ที่ ที่เหมือนเรา เราขอในรูปแบบที่มันผิด อาจจะไปท้าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะไปท้า อาจจะไป ไป ไปพูดในทำนองที่ไม่ดีทำให้เขาไม่สบายใจ
แบบพูดพูดแบบ
หรือว่าทำให้เขาไม่ชอบอะไรเงี้ย เพราะส่วนใหญ่คนที่มาขอ ขอพรจากไอ้ไข่หรือว่ามาขอ งานต่างๆจากจากไอ้ไข่ที่บ้านผมอาจจะได้กันกันเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วตัวเราตัวเราก็ไปได้ยินการวิธีการขอที่ที่มันที่มันไม่ใช่มาอะไรเงี้ย
แบบผิดๆเราก็เลยพูดลั่นวาจาไปแบบไม่ได้คิดอะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
ใช่ ไม่ได้คิดไม่ได้คิดเราเราแค่รู้สึกว่าเราพูดไปมันถูกต้องแล้วแต่จริงๆแล้วมันมันเหมือนกับไปกระทบเขาผมไม่ได้เลี้ยงผีนะ
อืม เออทำผิดรูปแบบเฉย
ผมเอ้ยผมผมไม่ได้เลี้ยงผีมันมันก็เป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเรานั่นแหละครับแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขอแล้วเราได้เราก็เราก็ขอมันก็อยู่ที่วิจารณญาณของของแต่ละคนแต่ว่าพอมันเกิดเรื่องที่ว่าคุณตาคุณยายผมขึ้นมาบ้านก็จะเหมือนกับกึ่งหลับกึ่งตื่นมีเด็กไปขอนอนด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะฝันเห็นเด็กพี่สาวก็จะฝันเห็นเด็กแล้วก็มีเรื่องเรื่องที่ผู้จัดการผมโดนเขาผ่านร่างอะไรอย่างเงี้ยมามานั่งพูดกับคุณแม่ใช่ครับ
ๆอืม เนต้ามาเหรอ <chuckles>
มานั่งคุยกับคุณแม่ว่าลงมานะพูดว่าจะพูดเอ่อพูดว่า
โดนลง
บอกว่าจะมาหาก็ต้องมาหานะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เลยได้ไปก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราได้ได้ไปทำบุญด้วยมั้งครับ
เออ เออ แล้วพอห
ก็เลยได้ลงไปหา
ลังจากได้ไปแล้ว
ตอนนี้
เจออะไรอีกไหม
โอ้ยนั่น
ไม่ใช่เปล่าวะใช่เปล่าวะ
ใช่หรือเปล่า
หรือเปล่า
หรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้อาพูดต่อได้พอ
หรือเปล่า ก็
พอหลังจากได้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างมันมันมันกลับมาแวะเวียนเราหรือแบบว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นกับ
ก็ ผมพอไปถึงแล้วเรารู้สึกมันมันก็สบายใจขึ้นที่ที่เราได้
พูดว่ามัน
ก็สบายใจขึ้นครับที่ที่เราได้ลงไปหาเขาแล้วก็ได้ไปไปบอกเขาว่าสิ่งที่เราพูดไปเราไม่ได้ตั้งใจคือจริงๆเราก็เราก็บอกตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วแหละว่าว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้นเพราะเราไม่รู้เราเข้าใจในในรูปแบบการขอแบบนั้น
ไม่บอกเขา อืม อืม
เลยก็ก็ลงไปแล้วก็พอได้ไปกราบได้ไปอะไรกับพี่หนิงมันก็รู้สึกว่าเออมันสบายใจขึ้น
สบายใจ
ไม่ก็ไม่เจออะไรแปลกๆแล้วเนาะ
มันมันเบาใจมากขึ้นใช่ครับไม่เจอไม่เจอ
โอเคเนาะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ทำไมวงแตกเลยเหรอ
ขอโทษนะคะ
คนลุก